พี่ครูป๊อปสวัสดีครับเมื่อวานกุ้งอร่อยมากขอบคุณสำหรับกุ้งด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับกุ้งแช่น้ำปลาด้วยนะแล้วหนูก็เพิ่งเคยกิน
รัชดา 36
หมึกไข่ทอด
เข้าซอยรัชดา36
ใช่ไหม เรียกว่าเหรอใช่พี่ไก่คิดถึง
แยก 9-15ที่เปิดใน Google Map ที่ต้องโหลด Google Map
พี่ๆมาเป็นใช่ใช่อร่อยอร่อยเนาะ
คอนโดเข้าซอยอะไรอ่ะ
หนูทำเล็บอยู่นะพี่ๆนี่คน
ถามเขาส
เล็บเสร็จแล้ว
ิ
และแล้วก็กลับมาสีแดงเหมือนเดิมสวยไหม
รู้จักเวจรันยงไหม
และแล้วก็กลับมาและแล้วหนูก็กลับมาสีแดง
มอจันเกษมอ่ะ
ใครสั่งให้กินนะมีพี่ครูป๊อปมีพี่กุ๊กไก่ มีพี่ครูป๊อปมีพี่กุ๊กไก่มีพี่โจ๊กมีน้องออมสิน สวยไหมสวยมากอ่ะอุ้ย เล็บเลิศมากสวยไหม
สำนักงาน สน.ยูไลเขตรัชดา36
ใช่ไหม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  นี่เหลือทำเท้าอยู่ เหลือทำเท้าอยู่ครับเหลือทำเท้าอยู่
มีในโบก็มีน้องเรียกโบตลอด
เหลือทำเท้า แล้วก็เดี๋ยว lifting ขนตา
มันมี
ขนตาหนูมันทิ่มลงเห็นปะเนี่ย เนี่ยขนตาหนูมันทิ่มลงแบบเนี้ยเดี๋ยวพอ lifting ขึ้นปุ๊บมันก็จะแบบอย่างนี้ สวัสดีค่ะ อยู่ซื้อผ้าเหรอเปล่าอันนี้มาให้เขาทำอันนี้มาที่ร้านเดี๋ยวหนูลงรีวิวร้านให้นะพี่ๆใครที่พี่ๆที่อยู่สระบุรีนะคะ ร้านอยู่ที่โรบินสันสระบุรีครับ ใช่ไหมสวยมาก น้องทำเก็บงานดีมาก วันนี้ไม่ได้ทำเอง พี่โจ๊กไปไหนเนี่ยพี่โจ๊ก มิดมาอีกแล้ว ไปเป็นมิตรไกลๆไป <laughs> อ๋อโอเค ใช่ไม่นั้นเดี๋ยวพี่เขาก็เดี๋ยวลูกค้าเข้าไปข้างบน
ร้อนไหมคะ
อุ้ยร้อนร้อนร้อน
ร้อน
<laughs> ร้อนอยู่
ร้อน
เล็บบางมากเล็บเท้าอ่ะ อันนี้ยิ้มแล้ว เล็บสวยอ่ะ ขอโทษทุกคนที่ทำให้เป็นห่วง ขอโทษทุกคนที่ทำให้เป็นห่วงนะร่าเริงนะโอเค สวยแล้วไง พี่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 มาช่วยแบบว่า support ค่าเล็บได้นะ พี่มิ้งสวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่พี่มาช่วย support ค่าเล็บให้น้องได้นะครับ สวัสดีน้องแดนด้วย